Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Rakball Live นะวันนี้ประจำวันอังคารที่ 23 นะเมษายน 2556 นะวันนี้เป็นวันดี
อ่า เลขสวยวันนี้เลข
เลขสวยวันที่
วันที่23เดือน4
ครับผม
ปี56
ก็เรียงกันเลย
เรียงกันเลย
นะเมื่อวันที่ 3 ก็ฮือฮากันไปทีหนึ่ง
ใช่
มาเจอวันที่ 23 อีกทีหนึ่ง เขาชอบอะไรนะเอาขึ้นเฟซกัน
อันนี้เลขเพิ่มไหม
ก็เลยเพิ่มนะ
เขานั้นแค่3 4 5 6อันนี้2 3 4 5 6
นะมันก็ดีทุกวันนะครับอยู่ที่เราว่าจะทำอะไรนะครับวันนี้อยู่กับผมทิงมงทงครับ
ข่าวสวัสดีครับ
ครับก็หายหน้าหายตาไปนานไปไหนมาคุณเนี่ย
หยุดสงกรานต์
อยู่สงกรานต์
หยุดสงกรานต์พักผ่อน
ไปเที่ยวพักผ่อน
เที่ยวบ้าน
นะฮะ ต่างจังหวัดเหรอ
ต่างจังหวัด
บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อุตรดิตถ์
โอ้เป็นคนเหนือ
คนเหนือเจ้า
ถือว่าเหนือไหมอุตรดิตถ์เหนือไหม
เหนือตอนล่าง
กลางตอนบน
เป็นเหนือตอนล่าง
อ๋อ
ก็
ติดกับทางไหนพิจิตรพิษณุโลกใช่ไหม
ติดกับพิษณุโลก
ก็ยังถือว่าเป็นเหนืออยู่ใช่ไหมอุตรดิตถ์นะ
ใช่ยังเป็นเหนืออยู่
รู้ผมรู้จากอำเภอหนึ่งอำเภออะไรอะ อำเภอ ที่เขาอาถรรพ์อะไรอะอำเภออะไรนะ
อำเภอลับแล
ลับแลเมืองลับแลนะรู้จักเมืองลับแลนะเอาวันนี้
อ่า ติดลับแลก็พิชัยไงพญาวิชัยดาบหัก
นะ
นั่นแหละ
อันนี้คุณโปรโมทบ้านคุณมากไปหน่อยแล้วนะ มาเริ่มต้นที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนเลยดีกว่านะวันนี้อาจจะพูดกัน เกี่ยวกับเรื่องของ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเยอะหน่อย
โอ้วันนี้ข่าวอื่นไม่ต้องละเอาผีแดงอย่างเดียว
นี่อาจจะข่าวเยอะหน่อยเมื่อวานเนี่ยจะเป็นข่าวของลิเวอร์พูลซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเกี่ยวกับซัวเรสนะที่ไปทำวีรกรรมไว้
นะ
เมื่อคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด อีกหนึ่งนัดตกค้างระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเปิดบ้านรับการเยือนของแอสตันวิลล่า
อ่า
ถ้าเกมนี้แมนยูชนะก็จะเก็บ3แต้มนะแล้วก็ทิ้งห่างแมนซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่20นะ และก็ไม่ใช่ครับไม่พลาดครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นตามคาดครับทางด้านแมนยูเนี่ยก็สามารถถล่มทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้3-0
เรียบร้อยแล้ว
โดยได้ประตูทั้ง3นัดจากคนนี้เลยโรบินฟานเพอร์ซี่
แฮตทริก
แฮตทริกคนเดียวเลยยิงตั้งแต่นาทีที่2นะฮะนาทีที่13แล้วก็นาทีที่33ก็ช่วยให้แมนยูเอาชนะวิลล่าไปแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่20ด้วย
อ่า
เป็นอะไรที่สุดยอดนะ ก็ฟานเพอร์ซี่เนี่ยรู้สึกว่าแดนเซอร์เนี่ยจะให้ <laughs> อาจจะกลับบ้านนิดนึง
อย่า อย่าเพิ่งกลับบ้าน
อาจจะให้ใส่เบอร์20เป็นเคล็ดหรือเปล่าไว้รอฉลองแชมป์สมัยที่ 20นะใส่เบอร์20ด้วย
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็ฉลองวันดีด้วย23เดือน4แต่เขาไม่มีปี56นะเขามีปี13นะ
ขอเป็นปี13
พี่ นะฮะก็เมื่อคืนนี้ก็ ทั้ง3ลูกก็ถือว่ายิงทำเกมสวยทั้ง3ลูกโดยเฉพาะลูกที่ 2ลูกที่ 2นี้
อ่าลูกที่สองนี่สวยมาก
เป็นยิงแบบลูกเป็นไม้ลูกไม่ต้องจับนะการวางบอลยาวของรูนี่นะจากครึ่งสนามนะ
ใช่
ก็ยิงสมัยเหมือนที่อยู่อาร์เซนอลเลยก็ว่าได้นะ มันคือมีอะไรเกิดขึ้นไหมเหตุการณ์ไม่มีนะก็มีแค่คว้าแชมป์สมัยที่20แต่ว่าฉลองกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นยังไม่มีการชูถ้วยนะ
อ่า แล้ววิลล่านี่ ตกไปอยู่ที่เท่าไหร่ละ
วิลล่านี่ก็ต้องไปลุ้นเพราะว่าอยู่เหนือโซนตกชั้นไม่กี่แต้มเอง
อ่า
ก็มีโอกาสเหลืออีกตั้ง4 นัด
มีโอกาสตกอ่า
อีก4นัดก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในถือว่าอยู่ในโซนสีเหลืองแล้วกัน นะถ้าสีแดงนี่คือโซนตกชั้นนะ
อ่า สีแดงนี่ก็สามทีมท้าย
ใช่ครับผมแล้วก็ตอนนี้แมนยูก็ทิ้งห่างแมนซิตี้ไป15แต้มแล้วก็มีเตะอีก4นัดที่เหลือก็ไล่ไม่ทันแล้ว
ก็ไม่ทันละอ่า
แล้วก็ต้องไปลุ้นกันอีก3ทีมด้านล่างก็คือสเปอร์ อาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะลุ้นกันที่3 กับที่ 4พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ
อันนี้ ลุ้นพื้นที่กันอยู่
อีกรายการหนึ่งก็เป็นของสเปนนะครับก็มีเตะกัน1คู่ครับเซลตาบิโก้ก็เฉือนเอาชนะ ซาราโกซ่านะ 2-1 ก็ส่งให้ซาราโกซ่าจมบ๊วยเลยทีเดียวนะรู้สึกว่าจะยิง
โอกาสตกชั้นนี่ก็สูงแล้ว
โอกาสตกชั้นสูงสำหรับซาราโกซ่านะปีนี้ไม่ดีเลยนะอ่ะผลฟุตบอลมีเท่านี้มีข่าวอื่นไหมครับเพิ่มเติม
ก็ของผมก็มีอยู่ก็เริ่มมาที่ข่าวผีแดงนี่ก็หลังจากที่ได้แชมป์20 สมัยใช่ไหม
ครับผม
ก็นี่เลยสปอนเซอร์ของลิเวอร์พูลวอริเออร์
สปอนเซอร์เสื้อนะ
สปอนเซอร์เสื้อ
ครับผม
ก็ เห็นว่าอยากได้เป็นสปอนเซอร์ของแมนยู ก็ แต่ก็ต้องไปแข่งกับไนกี้ก่อน
ครับผม
เพราะตอนนี้เจ้าของเดิมก็จะหมดในปีในฤดูกาล
เจ้าของเดิม
2014-2015ก็ปีหน้าก็ยัง
ปีหน้านี่เอง นะฮะ
แต่ก็รู้สึกว่าแฟนผีจะแอนตี้นะ
เพราะว่า
เพราะว่าวอริเออร์เนี่ยเป็นของหงแดง
อ๋อ
ก็ไม่ถูกกันไง
จริงเหรอขนาด
แฟนบอลนะไม่ถูกกันแต่สโมสรไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยวนะผมว่าอาจจะไม่เกี่ยวแต่เพราะว่าเป็นแบรนด์เสื้อเฉยๆ
ไม่น่าจะเกี่ยวหรอก ใช่
แบรนด์เสื้อนะ
ก็ต้องดูกัน
ครับผม
ว่าผีแดงเนี่ยจะเป็นไนกี้ต่อหรือว่าจะเปลี่ยน
ยังไงก็ตามใครได้ก็ตามในการประมูลครั้งนี้ ก็
ก็
สิทธิประโยชน์สูงสุดก็จะอยู่ที่แมนยู
ใช่รับทรัพย์
นะ รับทรัพย์เยอะแน่นอนนะ
เลยล่ะ
ครับผม
แล้วก็มา ข่าวต่อจากเมื่อวานก็เป็นข่าวของหงแดง
อ่า
นี่แหละของหน้าตัวเก่งนี่เลยลุยโซเลส
อือฮึ
ก็เมื่อวาน
เยอะเหลือเกิน
สร้างพฤติกรรมเยอะเหลือเกินก็วันนี้ก็
เยอะเหลือเกิน
FA ตั้งข้อหาแล้ว
ตั้งข้อหาแล้วครับ
ข้อหาที่ไปกัดอิวานโนวิชก็ เรียบร้อยเตรียม มีบทลงโทษก็3 นัด
อืม
ก็ตอนนี้ก็ FA ได้ตั้งข้อหาแล้วเดี๋ยว อยู่ที่ว่าจะลงโทษ3 นัดหรือว่า
เหลือการตัดสินใช่ไหมมีหลักฐานแล้วก็ตัดสินนะเพราะว่าถ้าผิดมากผิดจริงเนี่ยอาจจะมีการแบนมากกว่านี้เพราะว่า3นัดนี้ก็ถือว่าจบฤดูกาลเลยนะ
เหลือการตัดสิน ก็จบฤดูกาลเลยก็เหลือเตะแค่4 นัดเองก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม โอ้โห
นะ
แต่ว่า ส่วนเลนนี่เขาปีนี้เขาเป็นปีชงเขานะ
แต่เขาก็ครบเครื่องนะ ใช้ปากใช้มือใช้เท้าโอ้ครบทุกส่วนแล้ว
เออ เอาเพราะว่าช่วงกลางต้นฤดูกาลเนี่ยก็โดนข้อหาเหยียดผิวกับเอวราก็แบนไปตั้ง 7 นัดนะ
ใช่เหยียดเดียวอีก อ่า
ถือว่าได้เตะน้อยแต่ว่าเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของดาซันโวที่แย่งกันอยู่กับทางด้านฟานเบอร์ซี่นะ แล้วก็รางวัล PFA ที่เขาชิงเนี่ยก็มีผลด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เบอร์ซี่นี่ก็ไปยิงมานานนะก็เพิ่งมันจะมายิงเนี่ย 2-3นัดที่แล้วเนี่ย
อืม พอไปยิงปุ๊บขึ้นดาวซันโวเลย
ขึ้นนำดาวซันโวมีโซเลสตอนนี้โซเลสมี23ประตูส่วนทางด้านฟานเบอร์ซี่นะครับ24ประตูก็ห่างกัน1นัดแล้วก็ดูรู้สึกว่าจะดาซันโวเนี่ยปีนี้จะเป็นใจให้กับเพอร์ซี่เพราะว่าถ้าสมมุติว่าโซเลสโดนแบนก็ไม่มีโอกาสลงสนามได้ยิงอีกนะ
อ่า นะ อ่า
แล้วก็เป็นใจนะสำหรับแมนยู
ก็ ส่วนที่สามที่สี่นี่ก็ไล่ไม่ทันละ
ไล่ไม่ทันกันก็มีหลายคนอ่ะมีราคามากแกเรตเบลก็อยู่นะ18ประตู
นะ แต่ก็ต้องยิงนัดนึงต้องยิงเยอะๆนะ
พอแล้ว
<laughs> ถึงจะไล่ทัน
พอแล้วมีแต่เกมหนักๆเท่านั้น
อ่ะ ก็มากันอีกข่าวก็เป็น ในการลุ้นพื้นที่อันดับ3อันดับ4นี่แหละของ
ครับผม
นี่แหละก็รู้สึกว่าตอนนี้ สึกอาการหนักจะตกไปที่อยู่ฝั่งของอาร์เซนอลก็คือ
อืม
กองหน้า ตัวหลักของทีมก็คือโอลิเวอร์ชิลูเนี่ย
อืม
โดนแบน3นัด ทางอาร์เซนอลเนี่ยก็เลยเตรียมจะยื่นอุทธรณ์
อืม
เพราะว่าถ้าขาดกองหน้าไปปุ๊บ โอกาสยิงประตูคู่แข่งเนี่ยมันก็เริ่มน้อยลงแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่าผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยยิงนะ <laughs> ไม่ต้องใช้ก็ได้นะกองหน้าตัวนี้
หรือว่าไม่ต้องใช้ดี
ส่วนมาก ส่วนมากตัวอื่นยิงมากกว่าแล้ว
ส่วนมากจะเป็นพอโดสกี้นะ
ใช่แมตช์ล่าสุดนี้ก็
ฟานตินะ
แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ ชนะมา 1-0
ฟูลแลม 1-0
แต่ว่า
ก็โดนแบนจากนัดนี้แหละ
โดนใบแดงนะ
โดนใบแดง
ครับผม
ก็อย่างน้อยก็อุทธรณ์ไว้ก่อนแหละอย่างน้อยเพราะมัน4นัดสุดท้ายแล้วอะ
อ่า ใช่ตอนนี้อยู่ที่3ใช่ไหม
ใช่
ถึงแม้จะอยู่ข้างบนแต่ว่าแข่งมากกว่าเขา
อยู่ที่ 3แต่ว่าแข่งมากกว่า 1นัดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวถ้าสเปอร์แข่งชนะเชลซีชนะ
อืม
แต้มก็แซงไปอีก
อ่าเราศึกหนักก็ต้องไปเจอกันอีกกับสเปอร์
นะ ใช่เดี๋ยวต้องไปตัดแต้มกันอีก
นะ ตัดแต่งมันเองอีกนะ
4นัดสุดท้ายนะ
โอ้ยอาการแย่เหมือนกัน
อาการหนักอาการหนัก
แต่ว่าลุ้นสนุกนะพื้นที่นะ
ใช่
3 กับ 4ในปีนี้นะถือว่าลุ้นสนุกนะหมดยังของคุณ
หมดแล้วของผมแล้ว
ของผมก็ยังอยู่ที่ข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของเกมการกุศลนะระหว่างบิ๊กแมตช์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะพบกับทางด้านของเรอัลมาดริดราชันชุดขาวในวันที่2มิถุนายนนี้นะก็เป็นการเตะกระชับมิตรคือว่าเป็นเกมนัดการกุศล ที่รวบรวมดาราสมัยเก่าๆมาเตะกันแล้วก็
รุ่นตำนาน
ตำนานนะแล้วก็นักเตะสมัยใหม่ด้วยนะ
ผสมกันเข้าไป
ก็ มีนักเตะคนหนึ่งครับที่เป็นดาวดังของทั้งสองทีมก็คือทางด้านรุดฟานิสลอยก็เรายิงคนเก่งทีมชาติฮอลแลนด์อดีตทีมชาติฮอลแลนด์นะก็สมัยอยู่แมนยูนี้ยิงเยอะเหลือเกินสถิติของทางด้านของรุดฟานิสลอยเนี่ยก็เคยเล่นให้กับแมนยูในช่วงปี
อ่า
2001 นะแล้วก็ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะกลายเป็นขวัญใจของบรรดาเรดอาร์มี่นะแต่ว่าช่วงฤดูกาล 2005-2006 เนี่ยกลับมีข่าวว่ามีปัญหากับเซนเซอร์ ก็เลยต้องย้ายออกมาอยู่ที่ทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในปี 2006 นะ จากข่าวต่างประเทศข้ามมายังของไทยกลับมาที่บ้านเราบ้างนะครับเป็นข่าว ความคืบหน้าของมังกรไฟ BEC เทโรศาสนะนะก็ล่าสุดเนี่ย รั้งอยู่อันดับ 5 ของโตโยต้า ไทยพรีเมียร์ลีกนะนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านชนะบางกอกกล๊าสไปด้วย 1-0 นะก็เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาครับแต่ว่าล่าสุดทางเว็บไซต์ของสโมสร ได้ออกมาแถลงการนะประกาศแยกทางกับสเตฟานเดโมนะก็หัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือว่ากุนซือนั่นเอง
อ่า
ชาวเบลเยียมนะก็แยกทางกันเรียบร้อยแล้วโดยแต่งตั้ง โชคทวีพรหมรัตน์นะขึ้นแทนก็ถ้า แฟนชาวไทยก็จะจำมาได้โชคทวีพรหมรัตน์ก็เป็นอดีตกองหลังทีมชาติไทยด้วยนะ ก็ตั้งโชคทวีเนี่ยคุมทัพชั่วคราวนะในการสู้ศึกพบกับชัยนาทในวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี้
เราแยกทางกับโค้ชนี่เหตุผลมีไหม
เหตุผลทางด้านของโปรคูเลอร์นะก็ผู้อำนวยการของสโมสรก็กล่าวว่า แม้ผลงาน 7 นัดแรกนะของทีมนะจะเป็นที่น่าพอใจแต่ว่าเขาบอกว่ารูปแบบและแนวทางการเล่นตลอดจนทิศทางการทำทีมของสเตฟานเดโมเนี่ยยังไม่ตรงกับนโยบายของสโมสรแต่ผมก็ไม่รู้ว่านโยบายของสโมสรก็คืออะไรนะบอกว่า
อืม
นโยบายกับแนวทางการทำทีมเนี่ยไม่ตรงกันนะ
อ่า ความคิดเห็นไม่ตรงกันมากกว่า
การพนันก็เลยเกิดขึ้นนะ
อ่า
<laughs> ไม่เกี่ยวแล้วนะบอกซึ่งทางด้านของโปรคูเลอร์เนี่ยก็ได้เจรจาแล้วก็เพื่อยุติบทบาท ในเรื่องนี้ก็บอกว่าก็แยกทางกันซะดีกว่า
ก็แยกทางกันดีกว่านะ
นะก็ต้องรอดูว่าแนวทางการทำทีมเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหน
ใช่
ก็ต้องรอดูเพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่สำหรับ BEC นะฮะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมในไทยลีกเหมือนกันครับก็คือพัทยายูไนเต็ดนะ ล่าสุดเนี่ยสืบเนื่องมาจากประเด็นที่เฟ้นหากุนซือคนใหม่นะของทีมโลมาฟ้าขาวนี่เองพัทยาครับก็หลังจากที่โค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลนะประกาศลาออกจากกุนซือนะทันทีที่ ทีมเนี่ยพบกับความปราชัยถึง4นัดติดล่าสุดนี้ก็ได้แต่งตั้งนชัดนะก็คือโค้ชชัดนั่นเองที่จริงชื่ออะไรอ่ะชัดชัยพหุลแพทย์นะก็เป็นอดีตที่ปรึกษาของทีมเมื่อปี 2010 นะก็ได้แต่งตั้งทางด้านโค้ชชัดเนี่ยมานั่งเป็นเฮดโค้ชใหญ่คุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
บอกว่าเงินเดือนเนี่ยสูงมากนะเขาบอกว่าอยู่ที่6หลัก 6หลักนี่ก็หลักแสนนะ
หลักแสนเลยหลักแสน
บอกค่าตัวนี้ถือว่าสูงสุดนะ สูงมากเลยทีเดียวโค้ชชัดเนี่ยประสบการณ์ก็คือเคยทำทีมร่วมกันกับทางด้านของผมจำไม่ได้อดีตตอนนี้เป็นกุนซือของเพื่อนตำรวจอะ
อืมจำไม่ได้เหมือนกันนะ
จำไม่ได้เหมือนกันทศชัยดำรงอตกูล
อ่า
ก็เคยทำงานร่วมกันที่นี่แหละที่พัทยานะแล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษาเมื่อปี 2010 ด้วยและประสบการณ์ก็คือ เคยคุมทีมชาติไทยด้วย
อ่า
ก็ถือว่ามีประสบการณ์เยอะทีเดียวนะต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะเข้ามาช่วยทางด้านพัทยาเนี่ย เสริมเขี้ยวเล็บได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้แพ้4นัดนี้ก็อยู่โซนท้ายตาราง
อืม
นะสำหรับพัทยาครับผม อ่ะหมดแล้วข่าววันนี้ปิดท้ายที่โปรแกรมคืนนี้ดีกว่ามี
อ่าโปรแกรมคืนนี้ นี่เลยบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 4 รอบรองชนะเลิศหรือว่า4ทีมสุดท้ายนัดแรกนะคืนนี้เป็นบิ๊กแมตช์ครับ
รอบรอง อ่า
บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาโอ้โห แชมป์ของลาลิกาสเปน
กับแชมป์บุนเดสลีกา
บุนเดสลีกานะคืนนี้
เจอกัน
1:45 นะครับก็แฟนชาวไทยอาจจะได้ชมนะเพราะว่าเขาบอกว่าช่อง 9 ยืนยันว่ามีการถ่ายทอดสดด้วย
ถ่ายทอดสดด้วย
ถ้าพลาดช่อง
นะ
9 ก็มีทูสปอร์ต 1นะ
อ่า
ก็ต้องรอดูคืนนี้จัดเต็มแน่นอนบาร์เซโลนา
ก็ถ้าใครไม่มีก็หาดูในเน็ตเนาะ
ในเน็ตก็พรุ่งนี้เช้าถ้าไม่ได้ดูก็มาดูที่เว็บไซต์ได้รักบอล .net นะครับผมก็คืนนี้บอกว่าเมสซี่อาจจะได้ลง
ใช่ มาดูไฮไลท์
แน่นอนเพราะว่าเก็บตัวไว้ตั้งแต่เกมในลีกแล้วนะ
อ่า ใช่
รอดูมันแน่นอนบาเยิร์นมิวนิกก็สถิติเนี่ยก็2นัดก็ยิงไป12ประตูนะครับ <laughs> ในลีก
ยิงกระจาย
ดีมากส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะ
นี่มันสุกิตปิซาโร่นี่ยิงกันกระจาย
เลือกไม่ถูกแล้วว่าจะเอาใครลงหน้าวันนี้นะ
ใช่ โกเมสก็เหงาเลย
<laughs>
กองหน้ายิงกันเอายิงกันเอา
ใช่ครับผม
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงานผลฟุตบอลแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งก็คือทางด้านของดอร์ทมุนด์พบกับเรอัลมาดริดด้วยพรุ่งนี้
อ่า เป็นรองแชมป์เจอกัน
ฮะก็ลองติดตามกันครับเดี๋ยวฝากหน่อย Facebook ครับก็ติดตามแชร์ข่าวได้ที่ Facebook นะวันนี้ประกาศรายชื่อแล้วก็แจกเสื้อเช่นเคย
อ่า
สำหรับวันนี้ผมพอแล้วนี้ครับพบกันพรุ่งนี้ครับกับรายการรักบอล
รับบอลไลฟ์สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.